สวัสดีครับผม พี เอ็ม ซี ปู่จ๋าลองไมค์จากชมรมบ่าวบ้านแห่งประเทศไทยและนี่คือรายการที่จะทำให้ท่านยิ้มได้แต่ไม่ตลอดรายการออกสอดครับผม ออกสอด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  ออกสอดออกสอดออกสอดออกวันนี้เรามาอยู่กับนี่ครับร้านก๋วยเตี๋ยวบ้านกระทะเฮ้ยบ้านถ้วยเฮ้ยบ้านช้อนเฮ้ยบ้านเขียงเฮ้ยบ้านมีดเฮ้ยไม่ถูกแล้ววันนี้บ้านหม้อเออ ทั้งวันเลยไม่ไม่ถูกได้ไงฮะวันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวที่ที่เรามากินเนี่ยที่เราไม่บอก อี พี เพราะว่าเราไม่รู้จะไปออกตอนไหน <laughs> เราก็มั่วมานะครับเดี๋ยวเราจะเดินทางวันนี้จะเดินทางไป ไปไปเล่นคอนเสิร์ตแต่ว่า ต้องมาแวะก่อนนะฮะ เนี่ยก๋วยเตี๋ยวนี่เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่กินบ่อยๆนะครับเดี๋ยวไปดูกันมีอะไรบ้างไป ออกสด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 ก่อนจะกินนะครับเราก็ต้องเอาถั่วงอกนะฮะ เพราะว่า ถ้าถั่วไม่งอกมันจะเป็นถั่วเขียวหลายคนก็ชอบกินถั่วเขียวแต่ผมชอบกินถั่วงอก แต่ถ้าหลายคนอยากจะให้ถั่วมันงอกต้องเอาถั่วเขียวไปเพาะถึงจะได้ถั่วงอกพอได้ถั่วงอกปุ๊บต้นจะโตและจะกลายเป็นถั่วเขียว เอากินนักๆนะถั่วงอกเนี่ยเขาสั่งน้อยเดียวพอแล้วเขากินถั่วงอกนักๆมันจะอิ่มเหมือน เนอะไป บรรยากาศนะครับเรียกได้ว่านะครับติดกับอะไรนะอันนี้ไฟฟ้าใช่ไหม ไฟฟ้าครับโรงไฟฟ้าเนี่ย เป็นโรง แล้วเราต้องไปสนใจไหมไม่ต้องฮะเราสนใจก๋วยเตี๋ยวนี่ เราก็ถั่วงอกใส่ไปสักนิดนึง เนี่ย ปะเข้าไป นี่เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับ อันนี้ที่ผมสั่งนี่เป็นเส้นเล็กเนื้อนะครับรวมๆมานะครับ เนื้อนี่ตุ๋นนะเป็นประมาณเมโสโปเตเมียตั้งแต่อารยธรรมยุคแรกของโลกเริ่ม มันทำให้เนื้อเนี่ยเปื่อยมาก สุดนะครับบอกได้เลยฮะมุ้งฮะ อะไรวะสุดงง <laughs> เล่นมุกภาษาเหนือแล้วงงกันอีก จะบอกว่าน้ำน้ำปลาร้านนี้อร่อยมากว้ายก๋วยเตี๋ยวสิเครื่องปรุงก็เครื่องปรุงทั่วไปนะครับก็ เดี๋ยวเราจะมาลองกินแบบไม่ต้องปรุงกันดูก่อนนะครับ กินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเราต้องชิมก่อนปรุงนะ ถ้าปรุงแล้วมาชิมเราจะ เราจะไม่รู้ว่าอะไรคืออะไรนะครับ สำหรับตากล้องผมนี่สั่งนี่ฮะมีเหลือง นะครับ โอ้โหมาแล้วฮะกาแฟกับน้ำเปล่าฮะอือหือ นี่เป็นกาแฟโบราณครับชงไว้เมื่อยี่สิบปีที่แล้วเขาเก็บไว้ เกียบอกว่าร้านนี้ซุปเนื้อเนี่ย เข้มข้น เป็นซุปเนื้อที่เป็นเนื้อจริงๆ โอ้โคตรอร่อย เวลาเขาเอาหอมเจียวอะไรใส่เงี้ยมันมี texture ที่แบบเพิ่มความหอมมาแล้วมันอร่อยอะไม่รู้บอกว่าไง เดี๋ยวชิมก่อน อื้อหือ นี่ดูเนื้อฮะดูเนื้อฮะเนื้อตุ๋นครับ อือหือ อือหือเปื่อยนุ่ม ไม่มีกลิ่นเลยหอมอร่อย อือหือ เดี๋ยวดูลูกชิ้นเนื้อนี่ฮะลูกชิ้นเนื้อแท้นะฮะ อือหือ ร้อน ฮ่อนฮ่อนฮ่อน โดยรวมเนี่ยครับอย่าผมไม่ต้องปรุงเลยครับ น้ำซุปคือน้ำก๋วยเตี๋ยวถ้าน้ำซุปดีก็อย่างอื่นดีหมดเลยอ้าวเนื้อสดเมื่อกี้เนื้อตุ๋นนะ ในนี้เป็นเนื้อรวมใช่ไหมเนื้อสด อือเนื้อสดยังนุ่มอ่ะ ไป มาตากล้องกินข้าวก่อน ออกสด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  ออกสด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  ออกสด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 และแน่นอนครับ อิ่มอร่อยอร่อยจริงอยากให้คุณลองตามมากินดู ผมกินประจำสมัยผมส่งของมาผมก็มาเป็นเด็กส่งของอ่ะส่งเข้ามาแถวแถวเนี้ยผมก็ มาทาน ตรงนี้เป็น เป็นเวียงป่าเป้านะ เส้นเชียงรายเชียงใหม่ตรงข้ามกับเทคนิควิไลเทคนิคของเวียงป่าเป้าเองติดกับสถานีไฟฟ้าอะไรสักอย่างเนี่ย มาไม่ยากสังเกตง่ายๆครับป้ายสังเกตง่ายป้ายใหญ่แล้วข้างๆนี่ขายกังหันลมอะไรเยอะแยะไปหมดนะครับก็ อยากให้มาลองเนื้อนี่ดีมากเนื้อเนื้อเขาเรียกว่าเนื้อเนื้อเปื่อยก็ตุ๋นหอมเปื่อยเนื้อสดก็นุ่ม มาลองดูครับกับก๋วยเตี๋ยวบ้านหม้อนะครับ ไปและ อี พี หน้าจะไปไหนต่อเดี๋ยวก็ว่ากันวันนี้รีบไปละต้องไปร้องเพลงไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานและก็พวกผมเองนะครับก็ อี พี หน้าเนี่ยจะเป็นอะไรก็เดี๋ยวไปดูกันเราไม่บอกว่าเป็น อี พี อะไรแล้วเพราะว่า บางทีผมก็มึนนะขับรถก็ต้องขับเออ ต้องมาถ่ายมาเถยอะไรกันอีก เข้าแหมหานี่เอ้ย แอวในกลมได้สาวกลมมี ยั่งยั่งยั่ง
จะให้พี่ไปสอดกันที่ไหนโตเธอนั้นอยู่ที่ใดโตสันนั้นใครไปสอดถ้าสันอยากกินมันหลอดจะต้องไปสอดกันที่ไหน